บ่ บ่ สิถ่ายให้
เพิ่นบ่มักถ่ายรูป หรือว่าจะถ่ายคู่กัน ไม่ เพิ่นจะไม่ถ่ายค่ะ
Sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่คณะสงฆ์ ศิษยานุศิษย์ และอุบาสกอุบาสิกา ลูกหลาน ตลอดทั้งปวงที่ประมาทพลาดพลั้งในองค์หลวงปู่ ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี มีเจตนาก็ดี ไม่ได้มีเจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ก็ขอให้อโหสิกรรม อย่าได้มีเวรมีภัยแก่ลูกหลานต่อไป ก็ขออาราธนาสรีระสังขารของหลวงปู่ ไปยังจิตกาธานเพื่อประกอบพิธีถวายเพลิงศพในโอกาสต่อไป กราบ
ผ้าไตรประทานจากสมเด็จพระสังฆราช ผู้ที่อัญเชิญก็คือ ผ้าไตรก็คือ เจ้าอธิการมงคล สุนทโร เจ้าคณะอำเภอวานรนิวาส ครับ ผู้ที่อัญเชิญคำสั่งแจ้งประทานผ้าไตรและไม้จันทน์ ท่านพระครูโชติคุณาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดิน และไม้จันทน์ ท่านที่อัญเชิญก็คือ
ถอย ถอย ตากล้องถอย
ช้าๆ หน่อยค่ะจ้า
ครับ ขอโอกาสพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ช่วงนี้ขบวนอัญเชิญสรีระขององค์หลวงปู่ ก็มาถึงบริเวณเมรุชั่วคราว หรือว่าจิตกาธานชั่วคราวนะครับ เพื่อที่ได้อัญเชิญสรีระองค์หลวงปู่นะครับ นิมนต์ขึ้นประดิษฐานเอาไว้บนเมรุชั่วคราวนะครับ เพื่อให้พี่น้องสาธุชนได้กราบไหว้สักการะเป็นวาระสุดท้ายครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ก็คณะศรัทธาญาติโยมนะ ช่วงนี้ถ้าขบวนอัญเชิญหลวงปู่ สรีระหลวงปู่ผ่านเรียบร้อย อีกครู่ค่อยเคลื่อนมานะครับ อย่าเพิ่งเคลื่อนมานะ เดี๋ยวให้คณะสงฆ์ได้นำสรีระของหลวงปู่ขึ้นประดิษฐานบนจิตกาธานให้เรียบร้อยก่อนนะ ทุกท่านพนมมือไว้เลยนะครับ เป็นความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ของพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับ ของคณะสงฆ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะสงฆ์ธรรมยุตของเรานะครับ ซึ่งการเคลื่อนสรีระของพระเถระผู้ใหญ่นั้น โดยทั่วไปนะครับ ก็จะใช้ศิษยานุศิษย์ที่เป็นพระภิกษุที่ได้อุปัฏฐากหรือว่าอยู่จำพรรษาในอาวาสนั้นๆ เป็นผู้อัญเชิญร่างหรือว่าสรีระของพระเถระนะครับ จะไม่นิยมใช้โยม
นะครับ เนื่องจากว่าศีลของพระเถระนั้นสูงกว่าโยมนะครับ ครับ หลังจากที่อาราธนานิมนต์สรีระองค์หลวงปู่ขึ้นไว้บนจิตกาธานชั่วคราวที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมหรือว่าตกแต่งนะ ในรอบบริเวณโดยทั่วไปนะครับ หลังจากนั้นก็ได้เปิดให้พี่น้องสาธุชนได้บูชาผ้าไตรเพื่อที่จะมาสักการะหรือว่ามาขอขมานะครับ ขอขมาสรีระองค์หลวงปู่เป็นลำดับสืบไปนะครับ ครับ นิมนต์ทุกรูปนะครับ นั่งลง ญาติโยมก็นั่งลงนะครับ ตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อจะได้นำคณะสงฆ์แล้วก็ญาติโยมคารวะหลวงปู่รอบหนึ่งครับ ไมค์ลอยมีอยู่นะครับ
กราบก่อนนะ กราบ Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Mahāthere pamādena dvārattayena Kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Mahāthere pamādena dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. ขอโอกาสหลวงปู่ ผู้เป็นที่เคารพนับถือของพระสงฆ์สามเณร ตลอดจนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ในโอกาสนี้ก็จะประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลและก็ถวายเพลิงศพขององค์หลวงปู่ในวันพรุ่งนี้ตามกำหนดการต่อไป คณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ทายกทายิกา พุทธบริษัททั้งหลายที่ได้ประมาทพลาดพลั้งในองค์หลวงปู่ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี มีเจตนาก็ดี ไม่ได้มีเจตนาก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ก็ขอกรรมนั้นๆ จงเป็นอโหสิกรรมแด่พระลูกหลานญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ขออำนาจคุณงามความดีบารมีธรรมของหลวงปู่ จงเสด็จไปสู่สวรรค์พระนิพพาน และอำนวยอวยชัยให้กับคณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ให้มีความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปทุกท่านทุกคนเทอญ เอาครับ